วู้ฮู้วู้ฮู้ชิวอ่ะมันจะมาแล้วเจ้าของบ้านไอ้คนข้างบนน่ะเห็นไหมถ้ามันนั่นไงมันมาแล้วล่ะมันถึงบ้านแล้วล่ะมันถึงบ้านแล้วล่ะของจริงไม่เชื่อหันไปดูนั่นไงเห็นไหมมันยืนดูเราอยู่มันบอกว่าไอสัตว์บ้านกูปะเนี่ยมึงเอาของบ้านกูปะเนี่ยมันมันบอกงี้ไม่ใช่ไง <laughs> มันไม่รู้จริงๆเหรอวะ <laughs> กูเดินออกจากบ้านมึงประตูบ้านมึงก็เปิดไว้แถมยกเครื่องปริ้นมาด้วยเหมือนมันยืนสงสัยอะเฮ้ยมันประมาณว่าเฮ้ยไอ้เครื่องปริ้นคุ้นๆวะใช่ของบ้านกูวะแล้วเหมือนมันเดินออกมาจากบ้านกูวะไม่ใช่หรอกมั้งเอาละฮะสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กันใน Thief Simulator ฮะโผล่มาไอวินนี่แม่งก็โทรมาเลยรับ ก่อน
You're still weak on the lockpicks.
ฝีมือการสะเดาะกุญแจของแกยังไม่ โอ เคนะไปฝึกมาให้ดีอ๋อต่อจากเมื่อวานนี่หว่าให้เราเรียน
Up your game.
skill สะเดาะกุญแจสามแม่งมันจะมีหลายสะเดาะกุญแจเหลือเกินวะเอ่อการสะเดาะกุญแจแบบยากการสะเดาะกุญแจสามโอเคอันนี้แหละป๊าบตืดตืด กินวิวหนึ่งศูนย์แปดเขาดูทีวีมากเกิน
Greenview one oh eight spends way too much time in front of the T V.
ไปเป็น เพื่อนบ้านที่ดี น่าจะช่วย เขาหน่อยนะ
Be a good neighbor and help him out.
อ่าโอเค อันนี้จำได้มึงให้กูไปเอ่อจัดการกับทีวีบ้านเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีขนาดนั้นอ่ะเรามาดูดิไอการสะเดาะกุญแจแบบยากเนี่ยเนี่ยเหรอพันสองอะนะโอ้มีเงินอยู่แค่พันห้าซื้อไปก็แทบจนนะครับแต่แม่งก็ต้องซื้อเนี่ยการสะเดาะกุญแจอันที่สามเนี่ยมันเป็นแบบยากสุดก็จริงนะเว้ยแต่มันแต่คือการใช้งานของมันจริงๆอ่ะโคตรจะง่ายเลยผมบอกให้ง่ายสุดในสามอันละเพราะเราไม่ต้องทำอะไรเลยมันอัตโนมัติเลยหนึ่งศูนย์แปดใช่ไหมทางนี้แล้วกันปึ๊บปึ๊บแล้วก็ดิฟงี้โอ้โหโอ้โหไงอะเวอร์ไปเลยดิน้องหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยนะโอ้โหต้องปีนเข้าบ้านด้วยจอดรถที่โรงรถมันได้ไหมอย่างเงี้ยได้ปะวะผมจะไม่แจ้งตำรวจนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชมอ่ะเราจะไม่เข้าอาณาเขตบ้านมันแล้วกันโอเคแต่เหมือนเห็นคนอยู่แวบๆนั่นไงข้างบนฮะเฮ้ยโอ้โหสามคนอยู่บ้านหมดเลยเหรอเอาไงอะเดี๋ยวดูผู้คนแถวนี้ก่อนฮะรอให้น้องสกอยคนนี้เขาเดินไปก่อนใช่ไหมน้องสาวว้าวน่ารักจังเลยฮะหืมขวางทางเอ้าก็เดินอ้อมไปดิรอฮะรอรอไอ้หมอนี่เดินไปก่อนคือมันอยู่บนบ้านกันชั้นสองเปิดไฟคืออยู่ชั้นบนกันหมดเหรอแล้วเหมือนทีวีมันก็อยู่ชั้นบนปะวะเอาล่ะเราจะย่องไปแบบเงียบๆฮะโอ้โหอันนี้อีกแล้วเหรอ อืม ไปฮะเข้าไปปิดประตูด้วย เออ ต้องงั้นแล้วก็ อันนี้ดิแป๊บนึงนะครับผมผมปรับซาวซาวเกมมันเสียงเกมบางทีมันเสียงดนตรีมันดังเกิน เออ เดี๋ยว เฮ้ยมัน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 ไอ้ข้างบนมันก็เหมือนมองมองซ้ายมองขวาอะไรของมันวะเฮ้ยมันมีลงมาข้างล่างนะฮะคนหนึ่ง เหมือนจะมาหลังบ้านเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะ แล้วลงมาอยู่ข้างล่างเหมือนมันทำอะไรน่าจะเป็นครัวมั้งตรงนั้นอะเหมือนมันเอื้อมหยิบอะไรสักอย่างในครัวฮะ เออสะเดาะกุญแจสี่มีดตัดกระจกอะไรวะเราไม่มีเลยอะอ๋อเป็นโรงรถนี่หว่า ตรงเนี้ย นี่มีรถให้ขโมยเหรอ เอาแล้วไง แล้วเราจะไปยังไงวะ หลังบ้านมัน เออหลังบ้านมันไม่มีกระจกเลยว่ะ หลังบ้านไม่มีกระจกแล้วเข้าหน้าบ้านน่ะ คือทุกคนมันอยู่บ้านหมดเลยนะครับเห็นปะหลอดแดงๆอ่ะคือมันก็อยู่บ้านตลอด ถ้าเราออกไปทางหน้าบ้านมันจะมีชาวบ้านเห็นนะดิโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสำรวจตรงนี้ก่อนฮะ ไอ้นี่มันก็เดินไปเดินมามันทำกิจวัตร ประจำวันของมันแปลกๆว่ะ เฮ้ยมันเหมือนมีเงาคนน่ะเมื่อกี้ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เออเหมือนมันนั่งดูทีวีกันอยู่ปะ แล้วบ้านมันหลังหลังบ้านหลังบ้านไม่มีหน้าต่างเลยเหรอ แปลกว่ะ เฮ้ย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  โอ้โหอยู่อย่างนี้กันหมดเลยขึ้นไปข้างบนแล้วคนหนึ่ง เหมือนขึ้นไปข้างบนคนหนึ่งแล้ว เฮ้ย อะไรวะแค่เดินนะเนี่ยไม่ได้วิ่งเลย ถ้าเราทุบตรงนี้เข้าไปได้ปะ มันจะได้ยินปะ มันต้องได้ยินอยู่แล้วล่ะกระจกบ้านมันแตกอะถูกไหม มีชาวบ้านมาว่ะปิดก่อนปิดก่อน นั่งก่อนฮะ เพราะเดี๋ยวชาวบ้านเห็นครับ ให้เดินผ่านไปหน้าบ้านก่อน แล้วรถเราก็จอดอยู่ไม่สงสัยรถหรอ เออทำลายหรือขโมยทีวีเครื่องใหญ่ ทำไมใจร้ายกับเขาจัง ไปแล้ววะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหอยู่หน้ารถเราอยู่เลย เฮ้ยไปได้ไปได้มันอยู่ฝั่งนู้นน่าจะ ไม่เห็นแล้วหรอกน่าจะปลอดภัยอยู่ฮะ นี่แต่เราจะเข้าบ้านเขายังไงวะ แอบแอบ เราต้องไต่นี่ขึ้นไปอ่ะ อ่ะผมไต่ขึ้นไปก็ได้ หืมอยู่ห้องนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่มีที่ให้แอบเลยเหรอ ใต้เตียงแอบได้ปะ แอบไม่ได้อ่ะคุณผู้ชมผมเกมแล้วว่ะ เสียงเกมแล้ววะ ไม่เป็นไรเราต้องยอมอ่ะคุณผู้ชมเราต้องยอมเราต้องยอม สตาร์ทรถก่อนเผื่อหนีได้ เผื่อหนีได้เผื่อหนีได้ นี่แหละนี่แหละทางนี้แหละโอ๊ย อะไรอ่ะมันยังตามเข้ามาอีกเหรอ <laughs> มันยากอยู่ว่ะมันยากอยู่บ้านหลังเนี้ยมันอยู่กันหลายคนเกิน ผมบอกเลย เนี่ย สแกนก่อนสแกนก่อน มันอยู่ข้างบนแล้วมันก็เข้าไปในห้อง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันขึ้นมากันสองคนใช่ไหม ไม่ได้นะไม่ได้นะ ห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้ มาห้องนี้ เออเฮ้ยอ้า <laughs> ออกออกออก เฮ้ย กูไม่รู้ว่ามึงอยู่ในห้องผมไม่รู้ฮะผมนึกว่าผู้หญิงมันอยู่ข้างล่าง หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน <laughs> คนจี้อะเข้าไปแม่งนั่งนั่งเล่นคอมอยู่เลย แอบตรงไหนได้มั้งวะ ตรงนี้เหรอ โอเคเรายังไม่กลับบ้านจอดรอก่อนฮะขี้เกียจกลับไปกลับมาดูก่อนถ้าตำรวจมันยังมาไล่เราอยู่เราค่อยกลับถ้าเกิดเราถ้าเกิดมันมันไม่ไล่แล้วเราค่อย เราค่อยกลับไปที่บ้าน ที่บ้านที่เราจะไปขโมยของอะ โอ้โหโผล่มาแม่งงานหินเลยอะ ทำไงดีวะต้องไปซื้อต้องไปซื้อดูซื้อของดูกิจวัตรเหรอ ไม่มีตังค์แล้วตังค์ไม่พอแล้วเออว่ะจะซื้อตัวช่วยอะซื้อคำใบ้อะไม่ได้ว่ะตังค์ไม่พอ ลงรถก่อน เพราะว่าเช็คโอ้โหมีของยังไม่ได้ขายเพียบเลยนี่ว่า เออ ไม่เป็นไร ไปก่อนกลับไปก่อนฮะดาวเราลดละเราจะกลับไป ทุบทีวี โอ้โห หนีอุตลุดเลย ดีนะจอดรถใกล้ๆหน่อยวิ่งมาปุ๊บถึงรถเลย โอ้โหแม่งเอ้ยแล้วมันอยู่ห้องริมนู้นน่ะมันไปอย่างยากอ่ะ คุณผู้ชม มึงเจอกูแน่รอบเนี้ยกูจะไม่พลาดเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอยอีเวนพวกนั้นมันลงมาข้างล่างให้หมดเลย เออมันลงมาแล้ววะ ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว ไอชาวบ้านนั่นมึงอย่าเสือกนะเว้ยกูบอกไว้ก่อนเลยนะ ห้ามยุ่งกับเรื่องนี้ เอาเอาเอา มันอยู่ตรงบันไดโอ้โห กูเอาอีกแล้ว ภารกิจล้มเหลวจริงๆเลยวันนี้ เปิดมาเราจะได้แค่บ้านหลังเดียวเหรอเนี่ย ผมจะไม่พยายามเล่นหลายๆหลังนะครับเพราะว่าผม จะได้ไม่ต้องตัดคลิปไง คือคือไม่ได้ขี้เกียจตัดนะแต่หมายถึงว่า ไม่อยากตัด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 ตอนออกอะอยากให้ผู้ชมได้เห็นทุกทุกส่วนเลยไม่ว่าวันนี้มันจะภารกิจมันไม่ว่า อี พี นี้ภารกิจมันจะเฟล อี พี นี้ภารกิจมันจะลุล่วงหรืออะไรก็ช่างมันตามแต่แต่ว่า ผมก็จะให้คนดูได้ดูตามตามเนื้อเรื่องจริงฮะ มันอย่างถ้าเมื่อก่อนผมเล่นใช่ไหมผมก็จะแบบว่า เฮ้ยภารกิจมันเฟลอะเอาให้แบบภารกิจมันผ่านสักอันนึงต่อให้คลิปมันจะยาวเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็เหอะยังไงมันต้องได้สักภารกิจนึงแล้วผมก็จะมาตัดคลิปให้มันเหลือสักครึ่งชั่วโมงเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป ถ้าอย่างนั้นอะ
Welcome.
มันไม่ work ไง มันไม่ work ไงมันต้องมานั่งตัดตัดตัดเยอะเกินผู้ชมอาจจะแบบ ไม่ได้ดูอะไรที่มันสนุกสนุก ผมก็เลย ไม่ตัดแล้วกันถ้ามันถ้าคลิปไหนมันมัน fail ก็ปล่อยมัน fail ไปเลย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับพอดีตอนแรกจะมาขายของแต่ว่าเดี๋ยวมาดูในตลาดมืดก่อน ว่าเรามีอะไรบ้าง ที่เราสามารถขายได้ นี่ไงเชิงเทียน อืม อันนี้ พวกกีตุงกีตาร์เราเอามาไม่มีขายได้มั้งเลยวะ ฮะ โอ้โหไม่มีเลยอ่ะชิ้นส่วนรถยนต์เรายังเวลไม่ถึงนั่น ไปงั้นเราไปขายแล้วกัน ไปไปลงรับจำนำอะขายแล้วมาซื้อคำใบ้ดีกว่า น่าจะง่ายดีครับวันนี้น่าจะได้แค่หนึ่งหลัง เอ่อลงจำนำ โอ้โหแม่ง อย่างยากอะไอ <laughs> ผมบอกแล้วเกมนี้ยิ่งเล่นมันจะยิ่งยากฮะไอ้แม่ง โคตรรู้มากเลยไอ้ชิบหาย ยืนอยู่ตรงบันไดฮะ <laughs> ยังไม่ทันจะปีนเข้าหน้าต่างเลยอยู่บนหลังคาอยู่เลยจ๊ะซะแล้ว อืมอืมอืมเฮ้ยกุญแจบ้านเราไม่เราไม่ขายฮะ กุญแจบ้านเราเอาไปเข้าบ้านเขา เผื่อเราแบบว่า ขาดแคลนจริงๆเราก็จะเข้าไปอย่างง่ายๆเลยถึงจะได้มาสักชิ้นสองชิ้น ถ้วยถังกระมังหม้อ ไปฮะเราไปซื้อคำใบ้ของบ้านหลังนั้นก่อน หนึ่งศูนย์แปดใช่ไหม โอ้โหงานหยาบบอกเลย การเป็นโจรไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อ อ่ะมา ถ้าเป็นเรื่องจริงนะเราไม่มีอาวุธอย่างนี้นะ ไปเจอเจ้าของบ้านสามคนรุมกระทืบแน่ๆ หนึ่งศูนย์แปดเออ โอ้โหกิจวัตรคนในบ้านสามร้อยห้าสิบเลยเหรอฮะมันจะเยอะเกินไปเรากูมีตังค์เท่าไหร่นะ ดูใหม่ดิ พันกว่า เอ้ามันมันซื้อก็ซื้อก็ซื้อวะ จริงๆไม่อยากซื้อเลยว่ะมันสามร้อยห้าสิบเลยนะเว้ย ซื้อก็ได้ เฮ้ย สิบเอ็ดโมงเหรอถึงห้าโมงเว้ยมันจะไม่มีคนอยู่บ้าน สิบเอ็ดโมง เอ้านอนแล้วกัน นอนแล้วกันครับคุณผู้ชมเอาสักหลังหนึ่งวันนี้ สิบเอ็ด เอ เอ็ม สิบเอ็ด พี เอ็ม ไม่ใช่ต้องสิบเอ็ด เอ เอ็ม โอ้โหนอนยาวๆฮะได้พักผ่อนยาวๆเลย งานนี้ ปาดอ่าตื่นออกมาไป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  go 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 fire on the hole ยาฮูอันนี้เรากูจะได้เดินแบบปลอดโปร่งละ อืม สบายสบายโตนุ่มสบายเลยล่ะเดินแบบละมุนละไมเลยคราวนี้ แต่เราต้องทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยนะเว้ย ทุกอย่างมันมีเวลาจำกัด ปืดปืด โอ้โหมาแบบอย่างเร็วอ่ะเหมือนปวดขี้อ่ะเหมือนรีบขับรถกลับบ้านอ่ะแบบปวดขี้เอ้า ไหนบอกสิบเอ็ดโมงไม่มีคนอยู่ไง มันมีคนอยู่คนนึงเนี่ยอยู่ที่โรงรถเนี่ย ฮะ ซุยขี้ขิงกูละ กูไปละเรื่องของมึงอยู่โรงรถก็อยู่ไป อ่ะข้างบนของกูแล้วล่ะงานเนี่ย นี่อ่ะอันเนี้ยใช้ได้เลยคลิกอย่างเดียวคลิกค้างฮะไม่ต้องทำหาอะไรเลย เปิดได้ไหมแล้วมันนั่งทำหาอะไรที่โรงรถวะโรงรถมันไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลย เฮ้ยเฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนอย่ายืนอย่ายืน เจ้าของบ้านได้ยินโอ้หูดีนะ หูดีนะกูเปิดลิ้นชักอยู่ข้างบนมึงได้ยินเนี่ยนะ ฮะ เวนเลย เฮ้ยอะไรอ่ะเอามาก่อนฮาร์ดดิสฮาร์ดดิสโอ้โหมีฮาร์ดดิสโอ้โหฮาร์ดดิสเยอะมาก Sony Walkman เหรอ รีโมทด้วย ทีวีเอามา ทีวี ทีวีแล้วเราจะเอาออกยังไง ชาวบ้านอยู่อ่ะ โอ้โหติดไอ้สัตว์เลย แอบก่อนแอบก่อนนะชาวบ้านมันเห็นเราชาวบ้านมันเห็นเราอ่ะ ไว้หน่อยไว้หน่อย ไว้หน่อยไอ้นี่มันยังอยู่โรงรถอยู่ไว้หน่อย Wi-Fi หรอ โอ้โหเจอรองเท้าเอารองเท้าไว้ในห้องทำงาน แล้วก็ใส่ลิ้นชักด้วยโคตรความลับเลยรองเท้ามึงเนี่ย นี่อะไรเนี่ย นาฬิกาปลุก โอ้ยขอเศษเงินนิดหน่อยวะอ่ะเอาก็ได้เป๋าเต็มแล้วว่ะคุณผู้ชม เราคงต้องลาจากแล้ว ไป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  ทีวีเราเคลี้ยงไปแล้วใช่ไหมอันนี้อะไรวะ มือถือ มือถือเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าไปที่กระเป๋าก่อน อันไหนทิ้งได้บ้างวะ เราเตอร์เหรอ เราเตอร์ทิ้งแล้วกัน เอามือถือแทน เออ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันเข้าบ้านมาแล้ว เข้าบ้านมันก็เสร็จกู เออเดินไปเดินไป นิ่งไว้นิ่งไว้ ชาวบ้านมาว่ะโยนทิ้งก่อน โยนทิ้งก่อนโยนทิ้งก่อน รอชาวบ้านไปก่อนฮะ มันไม่เห็นหรอมั้ง เนี่ยแหละเสร็จโก เสร็จเลย กลับบ้านอาบน้ำนอน หนึ่งหลังชิวๆได้ของมาเยอะด้วย โอ้โห สบายบือสะดือโบ <laughs> อ่อนว่ะ อ่อนหาอะไรนะกูจะโดนตำรวจจับไปสองสามรอบแล้ว <laughs> อ่ะกลับไปฮะกลับไปพูดคุยกับวินนี่หน่อยได้วินนี่ เอ่อ ได้ทีวีมาได้คัดเอสแน่นอนแหละเพราะว่าได้ของอย่างอื่นมาด้วย โทรมาแล้วเว้ย อ่ะว่ามาวินนี่
You don't want someone to see their own necklace at the pawn shop.
ถ้าแก ไม่อยากให้ใครเห็น สร้อยที่ขโมยมาอยู่ที่โรง รับจำนำ
You gotta break it down first.
ก็แยกชิ้นส่วนมันก่อน อ่ะแล้ว แล้วไง เอ่อเรียน skill การประเมินสอง โอเคมันไม่ใช่ปัญหา skill การประเมินหรอนี่หรอ การประเมินหนึ่ง กูยังเรียนหนึ่งกูยังได้เรียนหนึ่งอยู่เลยมึงให้กูเรียนสองอ่ะอ่ะเรียนก่อนเรียนหนึ่งก่อนแล้วก็มาเรียนสอง อ่าตีตี
Greenview one oh seven don't like our protection plan.
กินวิว หนึ่งศูนย์เจ็ดไม่ค่อยจะระวังอะไรหรอก
I hope nothing happens to the jewelry in their bedroom.
ฉันหวัง ว่าจะไม่เกิดอะไร ขึ้น กับ เครื่องเพชรของเขาที่อยู่ในห้องนอนอ่าจะให้กูไปเอาเครื่องเพชรแล้วสินะเดี๋ยวดูดิมีอะไรขายมีอะไรให้กูขายบ้างอันนี้ ตลาดมืด ดูเสียก่อน ดูสเกิดอ่าโทรศัพท์ ยูโฟน ฮะไม่ใช่ iPhone มันเป็นของ ยูโฟน นั่นเองอุ้ยได้มาสามอันเลยเหรอ สามอันมันก็มันก็ขายได้ครบชุดแล้วขาย ยูโฟน ไป ไม่คุณผู้ชมคุณผู้ชมมาหลังจากที่ไอ้วินนี่มันให้เราไปหนึ่งศูนย์เจ็ดเราก็จะไปหนึ่งศูนย์เจ็ดกันเลยครับ แล้วเราเอ้ยเดี๋ยว ซื้อข้อมูลก่อนได้ไหม ดูก่อนนะซื้อข้อมูลก่อนดีกว่า ว่าเราจะพอซื้ออะไรได้บ้างข้อมูลลับหนึ่งศูนย์เจ็ด ตำแหน่งที่ปล้นได้กิจวัตรเจ้าของบ้านสามร้อยห้าสิบแล้วเหรอ เดี๋ยวดูดิ มีเงินเออซื้อวะซื้อก็ได้วะหนึ่งศูนย์เจ็ดเหรอ หนึ่งศูนย์เจ็ด สบายบือสะดือโบแปดโมงแปดโมงนี่กี่โมงวะ นี่นี่สี่โมงเย็นละมานอนฮะนอนนอน สักแปดโมงเราจะโผล่หัวไป แปดโมง เช้าวันอังคารอันนี้อันนี้ร้องถูกนะร้องถูกนะแปดโมงเช้าละพันเจ็ดโมงเช้า ไปดิรออะไรอ่ะโอ้โหการเป็นโจรนี่มันสนุกมีความสุขจริงๆเลยครับ ชีวิตนี้ ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้เราไม่สามารถเลือกได้นะฮะ เราจะเป็นอะไร ยอกยอกมันต้องเลือกได้ดิเราต้องเป็นคนดีถูกไหม หนึ่งศูนย์แล้วนะหนึ่งศูนย์เจ็ดใช่เลยหนึ่งศูนย์เจ็ดมีเครื่องเพชรอ๋อ จัดไปหกเหรียญ เครื่องเพชรแวววาวเหรอเสร็จฉันละ โอ้โหเอ้ยไงจัดไปมาแบบทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างไอ้นรกนรกส่งมาเกิดจริงๆเลยกูเนี่ย <laughs> ทำไมวะ เอ่อจอฝั่งตรงข้ามแล้วกันครับ จอฝั่งตรงข้าม ปึ๊บอืมเปิดประตูไว้ด้วยอ่าเพื่อการหนีที่ดีที่สุด โอ้โหแบบนี้แก เออนึกว่าจะหักเหมือนก็ว่ามีแค่อันเดียวด้วย ไม่มีคนอยู่บ้านเลยเหรอ แจ๋วเด้ ไม่มีคนเดินผ่านมาด้วยโอ้โห ทุกอย่าง มันดีพร้อม โอ้โหเอาเงินกองไว้ตรงนี้เหรอ นี่นะลูกนะเงินค่าขนมนะแม่เอาวางไว้ให้ตรงนี้นะ ใช่ไหมโอ้โห เสร็จกูหมดละ โอ้ยยูโฟนเจอยูโฟน ยูโฟน บอกแล้วให้ใช้ยูโฟนอย่าไปใช้ จี เน็ต จี เน็ต Mobile Phone จี เน็ต มือถือของผมเคยดูไหมโฆษณาตอนเราเด็กๆอ่ะ โทรศัพท์ยี่ห้อ จี เน็ต อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เอ้ยมือถือ เอามาดิ มือถืออีกแล้วเหรอ อืม โอ้โหเรานี่มันเข้ามาเพื่อ เป็นโจรชัดๆเอ้าแล้วมึงเป็นไรถ้ามึงไม่เป็นโจรเฮ้ยเออว่ะมันมีเครื่องเพชรนี่ว่ะเราต้องมาเอาเครื่องเพชรชิบหายเดี๋ยวของบ้านกลับมาแล้ว ไม่ได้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  เอาไอ้เหี้ยเปิดมาหลังบ้านเฉยกูทำมันฉลาดดีว่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้มันขายตลาดมืดได้จำได้อยู่มีคนรับซื้อเอ้าช่องเก็บของเต็มแล้วเหรอ จี้จัดอะหัวข้างบนข้างบนข้างบน มือถือ กีตาร์กีตาร์ เอ้ยอะไรวะเห็นกูได้ไงวะ ช่องเก็บของเต็มอีกแล้ว ฮะเต็มได้ไงอะแป๊บนึงแป๊บนึงคุณผู้ชมผมจะเอากีตาร์ กระทะอ๋อนี่อ๋อโทรศัพท์อะวางมาเพียบเลยโทรศัพท์ ไฟฉายแฉลงปุ๊บปั๊บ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 มีอะไรบ้างวะทิ้งได้ทิ้งก่อนเลย ทิ้งกาน้ำชาด้วยอ่า เออ นั่นน่ะเหรอเครื่องเพชรแล้วเข้าห้องมันยังไงวะอ๋อประตูอยู่นี่ ไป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 เพราะว่า นี่เหรอ โอ้วางอย่างเงี้ยนะ วางอย่างนี้มันก็เสร็จโตดิวะ มีเงินวะไม่มีมีแต่อะไรไม่รู้หยิบไม่ได้แล้วเป่าเต็มหมดแล้ว เฮ้ยมือถือมือถือเอามือถือมาเออเมาส์ด้วยเมาส์ไม่ได้แล้วว่ะเป่าเต็มเต็มแบบเต็มจัดเลยรอบเนี้ย ไปไปไปมันจะมาแล้วว่ะคุณผู้ชม รีบลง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  เข้าตามต่อออกทางประตู เออ กูขอแล้วกันนะเครื่องปริ้นอะ ไปไปไป อุ้ยเหี้ย ปิดตู้ เจ้าของไอ้ แม่งเห็นกูได้ไงวะ ฮะ มึงยังจะเห็นกูอีกเหรอ เอาเอา อืม วู้ฮู้วู้ฮู้ชิวอ่ะมันจะมาแล้วเจ้าของบ้านไอ้คนข้างบนน่ะเห็นไหมถ้ามันนั่นไงมันมาแล้วล่ะ มันถึงบ้านแล้วล่ะ มันถึงบ้านแล้วล่ะ ของจริง ไม่เชื่อหันไปดู นั่นไงเห็นไหมมันยืนดูเราอยู่ มันบอกว่าไอสัตว์ บ้านกูปะเนี่ย มึงเอาของบ้านกูปะเนี่ยมันมันบอกงี้ไม่ใช่ไง <laughs> มันไม่รู้จริงๆเหรอวะ <laughs> กูเดินออกจากบ้านมึงประตูบ้านมึงก็เปิดไว้ แถม ยกเครื่องปริ้นมาด้วยเหมือนมันยืนสงสัยอะเฮ้ยมันประมาณว่าเฮ้ยไอ้เครื่องปริ้นคุ้นๆวะใช่ของบ้านกูวะแล้วเหมือนมันเดินออกมาจากบ้านกูวะไม่ใช่หรอกมั้งมันน่าจะ มันน่าจะเดินผ่านบ้านกูเฉยแต่ประตูบ้านมึงเปิดนะไอ้เหี้ยเขายัง อยู่ใน โรงรถอยู่เลยไม่รู้ทำหาเลยทั้งวี่ทั้งวันเลยทำทุกวันเลย ไปแล้วเรากลับบ้านแล้วเราสบายแล้วเว้ยโอ้ยรวยแล้วเว้ยได้โทรศัพท์มั้งหลายเครื่องแถมได้กีตาร์ด้วยเหมือนกับว่ากีตาร์เอ่อ ยามาฮ่าตัวเนี้ยมันมันมี หาซื้อในตลาดมืดด้วยนะกลับบ้านก่อน แจ่มอะ คัดเอสอยู่แล้วอะโถระดับไหนบอกไปพูดไปซีวินนี่อะเดี๋ยวดูดิ
Always remember to break down the jewelry.
จำไว้ต้องแยกชิ้นเครื่องเพชรก่อนเอาไปขายเครื่อง มืออยู่ที่โต๊ะ
There's a tool for it in the shop.
ทำงานเออเดี๋ยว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 ไปแยกแป๊บนึง กูขายกีตาร์ก่อนเลยกูตื่นเต้นมากกับการได้กีตาร์มาหนึ่งตัวเนี่ย เอาไหนวะ อ้าว เอาเฮ้ย หม้อกระทะที่เราทิ้งไปเนี่ยได้สามสิบสองบาทเออดีแล้วทิ้งๆมันไปซะ <laughs> นี่ไงตัวสามร้อยโถ ถูกจังว่าไอ้เหี้ย เขาขายกันสามสี่พัน <laughs> ขายสามร้อย ไหนมาแยกหน่อยสิเครื่องเพชร อุปกรณ์ กูต้องซื้ออุปกรณ์ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะซื้ออุปกรณ์กันฮะ อุปกรณ์ อัปกูลนี่ไง สองพันหก อ๋อก็ซื้อได้นี่หว่าก็ตังก็พอนี่กูเหลือเก้าร้อย <laughs> อะไรของกูวะเอ้ยเออว่ะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาเครื่องเพชรไปขายไงโธ่แล้วนี่คือธาตุทองซาวไม่มีเครื่องเพชรแวววาว เอา เอาออกไงนะอ๋อคลิกแค่นั้นนะนะจอกว่ะ เออ ปึ๊บอ๋อหมุนหมุนอย่างงี้เอ้า นึกว่าตรงนู้นมีมีแค่นี้เหรอ หลากสีด้วยเพชรหลากสีมันของปลอมหรือเปล่าวะมันเหมือนลูกปัดเลย อ่ะ จึ๊บ ป้าบเรียบร้อย
A professional knows how to handle a real safe.
เอ่อมือ อาชีพต้องรู้วิธี จัดการกับตู้เซฟฝีมือสะเดาะกุญแจของแก
Are your lock-picking skills up to the job?
และ จะทำงานนี้ได้เหรอเอ้ากูส้นตีนนะเว้ยแบบมันต้องมาขิงกูตลอดอะว่าจะทำได้เหรอทำได้เหรอกูปล้นมากี่หลังแล้วไอ้ควายกูทำมากี่หลังแล้วกูนี่แทบไม่เคยโดนจับเลยโดนจับนิดเดียวจะบอกไม่เคยก็ไม่ได้ หลักฐานมันมีอยู่ไง โดนจับนิดเดียวโถ กูทำมากี่หลังแล้วปากอย่างแซ่บอะไอ้เหี้ยนั่นอะเดี๋ยวก่อน ขายหมดแหละขายหมดแหละ รวยแล้วรวยรวยรวย รวยแล้วรวยรวยรวยไม่มี มันดูยังไงวะเงินกูเนี่ย ดูดูไงวะว่าเรามีเงินเท่าไหร่ ฮะ โอ้ย มันต้องไปดูตรงไหนอะ อ่ะไม่เป็นไรอ๋อนี่ไงตรงกระเป๋าข้างล่างกระเป๋ามีอีกสองพันสามอ่ะ มึงดูวินนี่ถ้ากูทำอะไรไม่ได้กูไม่มีเงินได้ขนาดนี้หรอก มึงดูรถกูก่อนเถอะถ้าไม่งั้นกูไม่มีเงินเติมน้ำมันรถหรอกเอาง่ายๆคิดง่ายๆเลยแค่นี้เลย ฮะ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับ part นี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ฮะเราได้ไปปล้นเอ่อ เอ่อทีวีกับเครื่องเพชรมาละ เราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะเว้ยปล้นเครื่องเพชรแล้วว่าอย่าลืมเอ่อครั้งหน้าเดี๋ยวมันจะให้เราเรียนสะเดาะกุญแจสีนะฮะเพื่อไปปลดตู้เซฟฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย